มื้อนี้ก็ไป
อืมๆๆเอาแม่เจ้านี่บ่ได้สู่มาเยี่ยมบ่อีหล่ะ อืมเพิ่นอยู่สวรรค์นี้
โดย มีแต่ไปหาแล้วเพิ่นเอาเงินให้แล้วเพิ่นก็ไล่มา
อืม เอาเพิ่นได้มา
เอ้า
โดย
เพิ่นไล่ว่าแนวใดอะนะ
เพิ่นบอกว่าเมือเมือ
เว้าง่ายๆคือพ่อเจ้านี่เฮ็ดแต่เวียกอยู่ในเรือนนำชานบ่ล่ะบ่ได้ออกไปเฮ็ดเวียกข้างนอกบ่
บ่
โอ
ช่วยแม่ตู้เนาะ
้
เขาเจ้าเว้าใส่มื้อวานนี้ว่า อั่น บ่สมมันกับมื้อละแสนแลเขาเจ้าก็ไล่ออกแล้วพ่อเราก็ออก
เอ้า
อืม
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศทางสาวนวลก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้กันเนาะอยู่ป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ป่าเนาะ กะสิ บังเอิญเห็นทางน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาดินมาหัวน้ำหมู่น้ำคู มื้อนี้ก็คือเป็นวันอาทิตย์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกะบังเอิญพ้อทางน้องหลาน้อยเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็สิเข้าไปโอ้ไปลมและก็สิไปไถ่ไปถามทางเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทาง บ้านก่อนเนาะ ทางสาวน้อยก็เห็นสายบุญไปมอบสิ่งมอบของให้ทางน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยสาวน้อยก็ดีมกดีใจเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็มาไทยมาถามได้ก็สิมาดิดน้ำน้องเพิ่นคือเก่า ดินดอนตอนหญ้าเฮือนซานก็ยังบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เป็นตารู้ตนทางน้องเพิ่นอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็วนเวียนมาแถวนี้แหละสาวน้อยก็ว่าสิตั้งใจไปหาเพิ่นอยู่เฮือนพ่อพี่น้องเอ้ยบังเอิญเห็นเพิ่นอยู่ อยู่นี่เนาะระหว่างเดินทางพ่อเพิ่นก็สิไถ่ถามน้องเพิ่นอยู่ตรงนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางน้องนาน้อยและก็ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะอ่ะจังใดก็ไปรับไปชมพร้อมกับสาวนวลเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยดีละ สบายด
สบายดี
ีโดย
อยู่ป่าอยู่ดอนพี้
มาแต่ไสล่ะนี่
มาแต่เลาะลิ้น
มาแต่เลาะลิ้น
เลาะดิน
โตวันที่วันเสาร์น่ะไปแบบนี้บ่
โดย
คือจ้อยแท้อีล่ะฮะ
<laughs> กินข้าวกินน้ำอยู่บ่
โดย
อืม
เป็นได้รถถีบที่เพิ่นเอาให้ขี่สำบายอยู่บ่
โดย
โอ้ไปเรื่อยๆ
<chuckles>
<laughs> เออวันที่วันเสาร์ได้ซอยยังไม่ตู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ล่ะ
มื้อเช้านี้แม่ให้เกลือไก่กับล้างถ้วย
เออ
แล้วก็ไปเอาโถดอกไม้ ให้แม่
อืมแม่ตู้บ่
โดย
พ่อเจ้าไปไสซะ
อืม
อยู่เรือน
อยู่เรือน บ่ได้หาปลาอีกบ่มื้อนี้
หาติบ่รู้คือกัน
<chuckles>
อืมเพิ่นบ่ได้หาปูหาปลาบ่ล่ะ
หา
หาคือเก่าอืมคือมื้อนั้นเห็นทางบ่าวจันเพิ่นเอาเครื่องมามอบบ่อีล่ะ
อืม
โดย
เพิ่นเอาหยังนี่มาให้
เอาข้าว แล้วก็ปลาแดก
เอ้า
อืม
เกลือ
ปลาแดก <laughs> เป็นกระปุกนะ
โดย
โอ
อืม้
แบบเราตำน่ะเนาะ
แล้วก็เกลือ แล้วก็แป้งนัว
อื
<chuckles>
ม
แล้วก็นม
นมเนยเออแซ่บบ่
โดย
ข้าวต้มขนมเนาะน้องหล้า
อย่าเฮ็ดลิ้น
<laughs> อืมเออๆๆถือว่า14กุมภาบ่เพิ่นเอามาให้
โดย
อืม คือว่าในพอเราก็ได้ที่แบบเราเว้าถึงเกี่ยวกับเมียเราอดีตแล้วก็ให้เนาะนี่ล่ะเนาะ
โดย
อืม
แต่เจ้าคือใจใหญ่อยู่เดะนี่เห็นพ่อให้บ่ให้เลยบ่ ฮะเป็นจั่งใดล่ะ บ่คิดว่าให้ร้องบ่คิดเพิ่นนี่ใจเก่งสาวบวย
บ่ได้คิดฮอดแม่บ่
อืม
ฮะ อืมเจ้าไปหาแม่อยู่บ่
ไปอยู่
แล้วเพิ่นเอาหยังให้แหน่
มีแต่เอาเงินให้10,000
อืม
มื้อนี้ก็ไป
อืมๆๆเอาแม่เจ้านี่บ่ได้สู่มาเยี่ยมบ่อีหล่ะ
<chuckles>
อืมเพิ่นอยู่สวรรค์นี้
โดย มีแต่ไปหาแล้วเพิ่นเอาเงินให้แล้วเพิ่นก็ไล่มา
อืม เอาเพิ่นได้มา
เอ้า
โดย
เพิ่นไล่ว่าแนวใดอะนะ
เพิ่นบอกว่าเมือเมือ
อืม
เออ
เพิ่นบ่แพงเจ้าบ่
และ
บัดหน้าเจ้าถามเด้อ
เพิ่นแพงแต่อ้าย
แม่
อื
เอ้า
ม อันที่เจ้าไปนี่ แม่เจ้าบอกให้ไปหาอยู่บ่หรือว่าเจ้าอยากไป เจ้าคิดฮอดแม่แล้วไปเองบ่
โดย
อืม แล้วเพิ่นเอาเงินให้เพิ่นบ่ได้เว้าบ่ว่าเออมื้อหน้ามาดิ้นนำแม่อีกเด้อบ่ได้เว้าบ่
บ่ได้เว้า
อืมมีแต่เอาเงินให้แล้ว
อืม
บอกให้เจ้ามา
โดย
อืม
เจ้าก็มาแม่นบ่ล่ะ
โดย
อืมหากเจ้าคิดฮอดอยู่แม่น่ะ ฮะ
บางทีก็คิดฮอด บางทีก็บ่ได้คิดฮอด
อืม
อืม
บางทีก็คิดมาก็คิดฮอดว่าแม่
โดย
บางทีก็แบบ ธรรมดาเนาะล่ะเนาะ
โดย
เออก็เว้าง่ายๆคือ
ฮอด คิดฮอดแม่เฒ่าหลายกว่า
โอ
เอ้อ
คิดฮอดแม่เฒ่าหลายกว่า
คิดฮอดแม่ตู้แม่เฒ่าเนาะ
โดย
อืม เพราะเพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเจ้าบ่หรือว่าแนวใด
เลาเลี้ยงแต่น้อยน้อยตอนยังบ่ทันได้พอนมพู้น
อื
อืม
ม
เลี้ยงแต่ยังน้อย
ส่วนแม่เจ้าได้เพิ่นบ่ได้เลี้ยงได้หยัง
โดย
โอ้ยจั่งพอแหละสายพัวพันเนาะสาวบัว
แม่น
สายพัวพันก็คือแม่เจ้าบ่ได้เลี้ยงแล้วก็เพิ่นบ่ได้ดูแลเจ้าเพิ่นก็เลยแบบ ธรรมดาล่ะเอ้ย
โดย
แต่แนวใดเพิ่นก็เป็นแม่เจ้าคือเก่าเด้อ
โดย
เออ เพิ่นเจ้าก็ออกมาจากเพิ่นคือเก่า
ตอนน่ะ อั่นอ้ายขี่รถเพแล้วเขาเจ้าแปลงให้แล้วมันแล้ว แล้วก็ อ้ายเอาไปขี่แล้วก็หมุนอีก
อืม
อืมเอารถใหม่นี่อ้ายได้ขี่บ่ซะ อืมอ้ายบ่ได้มาใกล้ติ
มาอยู่แต่อ้ายเลาเล่นโทรศัพท์และอ้ายเลาบ่สอ
อื
เออ
มอืมๆๆ อ่ะแต่ละเทื่อเลยอีล่ะอันแบบไปหาแม่นี่คือแม่นี่อยู่กับโตตลาดสวรรค์ได้บ่ล่ะ
โดย
ได้เพิ่นค้าขายหยังลูก
ขายน้ำให้เขาเจ้า แล้วก็เขาก็เอาเงินให้
อืมแบบเป็นลูกน้องเพิ่นบ่
อืม
โดย
โอ
น้ำกินน้ำดื่มแม่นบ่
้
เป็นน้ำองอกองุ่น กะพอกกะเพ น้ำปอกน้ำปั่น้นะ
โอ เป็นน้ำปั่น
ถือว่าเพิ่นเอาเงินเดือนเนาะ
และ
โดย
อืม
เพิ่นปั่นให้เจ้ากินอยู่บ่ฮะ
ยามขอก็เพิ่นก็ปั่นให้ ยามบ่ได้ขอเพิ่นก็บ่ได้ปั่น
อืม ย้านว่าเห็นลูกมาก็ลูกบ่ขอก็เพิ่นก็ให้กินโลด
เพิ่นบ่ได้ให้
อื
เพิ่นบ่ได้ให้
มคือว่าแหละเนาะของเพิ่นก็ถ้าว่าเราปั่นเรากินอิหยังก็เราก็ต้องได้ซื้อ
เออ แม่นแม่นแต่ทางแม่บ่ได้ซื้อเสื้องามส่งงามให้นุ่งบ่อีล่ะอืม
มีแต่ได้นำอันแม่ตู้หั้นบ่น้องล่ะ
โดย
ได้นำพ่อเนาะ
โดย
อืมเป็นจั่งใดการร่ำการเรียนเจ้าเรียนอยู่บ่
อืม
ได้แต่ที่แปด
ได้ที่แปด
โอ้ก็ดีอยู่ล่ะเอ้ยที่ก็ดีถือว่าเรียนเก่งอยู่เด้อ
อืม
โดย
เออ
ตั้งใจร่ำใจเรียนเรียนจบสูงๆเด้อ
เอาเงินไปแต่ละมื้อเด้ซะนำแม่ตู้เด้เอาจักพันอีล่ะ
มื้อละ10
มื้อละ10,000
โดย
อืมซื้อหยังแหน่10,000น่ะ
อืม
มีแต่ซื้อต้มหนอกต้มนุ่ย
อืม
แต่ละมื้อแม่มาหาแล้วก็แม่ให้อีก10,000แล้วก็โฮมเมี้ยน10,000
อืม
ไว้ซื้อหยังบัดนี้ฮะ
โฮมเมี้ยน
ซื้อเสื้อบ่งามบ่
อืม
<chuckles>
โฮมเมี้ยนให้ย่า
ฮะ
ส่วนหลายก็มีแต่น้องนะไป
โฮมให้ย่า
โฮมไว้ให้ย่า
หาแม่เนาะ อืม
อ้ายเจ้าก็มาดิ้นนำอยู่บ่ตั้งแต่เพิ่นไปอยู่นำแม่
บ่ มีแต่ฮอดโรง อั่น อ้ายไปเรียนแล้วก็เห็นแต่อ้าย
โอ้เรียน
แม่นี่คือ
บ่อนเดียวกันบ่
โดย
ยังบ่ได้สร้างครอบครัวใหม่บ่อีล่ะ
อืม
ยัง
อืมเพิ่นยังบ่ได้เอาผัวใหม่
เฮ้ย สร้างแล้ว
ห่างแล้ว
เอาแล้ว
โดย
เออน้องได้บ่
อืม
ยัง
อื
ยังบ่มี
มเพิ่นเอาแล้วเนาะจังพอหั้นแหล้วซะอืมๆๆ
<chuckles> เวลาไปร่ำไปเรียนเดะซะได้เว้าได้หยังอยู่บ่กับอ้ายอ้ายดิ้นนำอยู่บ่
ลิ้นนำ
อืม
ยามหมู่ตีเราแล้วอ้ายไปตีเขาคืน
อืม
ยามถือเงินไปยามใดอ้ายมักตูด
เอ้าตูดแบบใดอีล่ะ
เอาเงินเราไป
อืม
อืมแทนที่สิให้น้อง
อ้ายเป็นบ่าวได้อ้าย
โดย
อืม
<chuckles>
เดี๋ยวช่วงหน้าอีหล่าซ้ำเนาะ
พี่หยับมาทางนี้น้องล่ะหยับมาเอออยู่หั้นแหละ
ยับมาห่มๆดูลูกอืม อืม
พากันนั่งอยู่นี่เนาะ
นั่งอยู่ห่ม
ถ้าว่าเจ้ามาดิ้นนี่เจ้ามาดิ้นอยู่นี่บ่
ต้นไม้ต้นตอกพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
มาดิ้นนำอันไผหมู่เจ้า
ลิ้น
น้องดิน
โดย
เนาะบ่อนเพิ่นอยู่นำกัน
อืม
กลุ่มนี้แหละเพราะว่าวันอาทิตย์วันเสาร์เดะ
วันหยุด
แม่น
มื้ออื่นก็เข้าโรงเรียนได้เนาะล่ะ
โดย
วันพักผ่อน
อืม ไปกับไผล่ะไปโรงเรียน
ไปกับเอื้อยกิ่งกับลิน
ขี่รถถีบไปบ่
โดย
อืม
ระมัดระวังเด้อเวลาไปเด้อยันรถยันราง
รถรางหลายจ้ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อนตา
แม่แม็กมาแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้บ่แม่นรถได้ล่ะ
เบิ่งก่อนเนาะ
ก่อนข้ามทางแม่น
เออ ก่อนสิข้ามทางเราก็เบิ่งก่อน รถมันหลายเด้ รถใหญ่
แม่นแม่น ย้านเนาะ อีหล่ากินข้าวเที่ยงได้ลูก
ยัง
แต่ละมื้อกินข้าวกับหยังแต่ละมื้อ
แม่มีแต่ให้ทอดไข่ไปสู่แม่กินแล้วก็กินนำแม่
อืม
ในตู้บ่
โดย
ย่า บ่ได้อยู่
บ่นี่
ยัง
ยังจะบ่
บ่อยาก
จักโมงแล้วนี่
โอ้12โมงกับบ่ายโมงได้สะบัว
อืม มัวแต่ดิ้นแหล้วลืมกินข้าว เดี๋ยวก็เจ็บกระเพาะ
มีคนมาให้เดี๋ยวก็เจ้าก็ไปให้แม่อยู่บ่ล่ะแนวอยู่แนวกินก็ฮะ บ่ได้ไปให้
โดย
ถือว่าบ่ได้ไปให้บ่ได้ไปฝากแม่
กินกับพ่อกับแม่ตู้บ่
โดย
อืม
พอลุงได้ซะพอลุงอยู่นำเจ้าน่ะเพิ่นเมื่อแล้วบ่ล่ะ
ลุงยังบ่ได้เมือ
ยังอยู่นำพ่อเจ้าอยู่
เลาขุดมัน
มันยังมันต้นบ่
มันสำปะหลัง
โอ
อืม
้
มาเฮ็ดเวียกอยู่บ่
โดย
อือ ๆ
โดย
ผมเอง
โดย
โอ้เก่งอยู่
บ่ได้มีติน้องหล้า ฮะ
บ่มี
ย้านว่าไปติดนำหมู่นำคู่มา
นารินผัดหลาย
เดะส่งหน้าอีกแล้วยับเอายับเข้ามา
หือ
นารินผัดหลาย
อีกหน่อยหนึงล่ะ
นาดิน
โดย
เพิ่นมีหลาย
โดย
อืม เวลาไปร่ำไปเรียนก็มัดหุบไว้แหล้วเนาะ
โดย
ไปไกลหมู่ไกลคู่ บ่ปล่อยบ่ละแหล้ว <chuckles>
จุกเอามันจะงาม
แม่น มันจะได้เย็นเดะ
หูจะได้บ่ได้บ้องบ่อีล่ะ
บางทีก็บ้อง บางทีก็บ่ได้บ้อง
เอ้า
อืม
บ้องแล้วก็เฮ็ดให้มันตันบ่ โอ้ <laughs> ซักเสื้อซักแพรไว้แล้วบ่อีล่ะมื้อนี้
โดย
เสื้อนักเรียนชุดนักเรียนเจ้า เรียบร้อย มื้ออื่นเช้าบ่ได้นุ่งไปโรงเรียนนะฮะ
มีจักชุดน่ะหึ
มีประมาณสองชุด
สองชุด กลับมาแล้วก็ต้องซักเนาะ
โดย
มื้ออื่นชุดนี้ไป สลับกันแขนยาว
แม่น
มันมีแขนสั้นแขนยาว
อืม ไคอยู่ดอก ช่วงนี้ก็มันร้อนแหน่
แม่นแม่น
นุ่งแขนสั้น เนาะ
โดย
<chuckles>
พ่อแพงอยู่บ่พ่อเจ้า
แพงอยู่
เพิ่นบ่ได้ร้ายได้หยังเจ้าบ่
ร้ายแต่อยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ ตี
อืมเพิ่นก็บอกหั้นแหละเนาะ
ก็ธรรมดาเพิ่นเป็นพ่อได้ผิดถูกเพิ่นก็แนะนำแหน่เด้อ อย่าถือสาเพิ่นแหละเจ้าก็ได้ มื้อใดแบบพ่อบอกพ่อหยังก็เจ้าก็ทำตามเพิ่น สิ่งใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเด้อ
โดย
สิ่งใดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ดเพราะว่าเรายังน้อยอยู่เนาะ
มื้อเช้านี้แม่บอกให้ล้างถ้วยลืมล้าง
อ้าว
อืม
มาลิ้นเอ้ย เอ้าจั่งใดซะ เออ <laughs> เมื่อก็ได้
ล้างแล้วแหละ
ล้างแล้ว
ช่วยเวียกเพิ่นแหล้วเนาะใหญ่แล้วเดะ
ดีแหละ แม่นแม่น ใหญ่แล้ว 10ปีแล้วเนาะอีหล่ะ
แม่ตู้ก็บ่ค่อยสบายเดะ
เจ้า10ปีแล้วเนาะ
โดย
10ปีแล้วสะบวย
แต่เพิ่นโตน้อยเนาะ
แม่นตัวน้อย
ช่วยเวียกแม่ตู้
วิชาภาษาลาวกับคณิตศาสตร์ตัวใดเก่งอีหล่ะฮะ
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์เลขบ่เก่งกว่า
โดย
เอ้า
อืม
เจ้าเก่งเลขมันอ่านบ่เป็น
<chuckles>
อ้าวบาด ชื่อเจ้าของได้เป็นอยู่บ่
เป็น
มีตัวหยังแหน่
เขียนบ่
ชื่อตัวเองน่ะ
ชื่อแท้ใบตอง
ฮะ
ชื่อแท้ใบตอง
ใบตอง
โดย
ชื่อใบตองนั้นมีตัวหยังแหน่สระหยังแหน่ใส่กัน
นางก็นอนก แล้วก็สระไอ
สระใส่ตัวหยัง
แบ
โอ้
ตาโอ
ตอง
โดย
เป็นนางใบตองบาดนี้
<chuckles>
โอ้เก่งเนาะสาวบัว
แม่น
จื้ออยู่ซะนี่แล้วเพิ่นว่าอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย คันบ่ร่ำบ่เรียนก็บ่มีความรู้ กเพิ่นว่าได้เนาะล่ะเนาะเรียนก็พอได้รู้พอได้อ่านออกเขียนได้
<chuckles>
ถ้าเจ้าบ่ไปโรงเรียนมันก็ว่าบ่ได้เป็นเด้ห่ะ
<chuckles>
ต้นไม้หยังเด้ผู้ข้างหลังอีหล่ะผู้กินไร่บ่ล่ะ
บ่
เป็นไม้
ตัวใดแม่
เด้ข้างหลังเจ้าห่ะ พูนอยู่ในพู้น
หมักลำไย
ไปยาวๆห่ะเป็น เนาะอยู่ต้นไม้ต้นโอ้ย พ่อเพิ่นนำทางพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแตะลิ้นเนาะสาวบัว
แม่น
เดินทักทายทางน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อาอยู่กับแม่ตู้เพิ่นสิลังเลได้น้องน้อยนี่เพิ่นอยู่คนเดียวนี่คุยเก่งเด้นี่
นี่บ่
แม่นน้อยล่ะเนาะ ป้าให้แม่ตู้เว้าบ่ จะเว้าบ่เป็นบ่
มีแต่ยิ้มอย่างเดียว
<laughs> แม่นยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียวอายอย่างเดียวเนาะ
นึ่งข้าวก็เป็นบ่เจ้า
เป็นอยู่
อืม
เฮ็ดกินได้ซะ
กินหยัง
เฮ็ดกินหยังก็ได้ แนวกินน่ะเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เฮ็ดเป็นอยู่
เคยอยู่บ่แต่งผ้าขาวมาให้พ่อกิน
เคยอยู่ มื้อเช้านี้ก็แม่ให้ทอดไข่ไปสู่กิน
อื
โอ้เก่งเด้ซะนี่
ม สู่พ่อกินเนาะ
พ่ออยู่ไสคือว่าเอาอั่นไข่ไปสู่พ่อกิน
พ่ออยู่ทุ่งนา
โอ้อยู่นะ
โดย
ไปเฮ็ดหยังอะนะ
อื
อื
ม
ม
เพิ่นมานอนนำเจ้าบ่ซั้นล่ะ โอ้ถือว่ามีตูบอีกอันหนึ่ง
โดย
อืมอืมๆๆ
เพิ่นปลูกผักอยู่ลุ่ม
ปลูกผักผักกาด
อืมเผาแล้วเนาะ ยันแว้เด้อ
โดย
ยันแว้กับเจ้า
อืมๆๆ
เข้าสวน
ปลูกไว้ขายบ่
โดย
อืมอืมๆ
ได้แล้วรถถีบ
ได้แล้ว
ไผซื้อให้น้องล่ะ
แม่มุก
แม่มก
อืม
เอามาให้มื้อนั้นบ่
แม่นมามอบนำ
ไม่ทำ
อืม
กันกับข้อยนี่ล่ะ
ไป ทางไหน
มีแต่หมู่นะนี่เนาะ
มันเติบได้เนาะล่ะเนาะอืม
รุ่นคราวเดียวกัน
บ่ได้ให้น้องได้ซะบัว
รุ่นน้องบ่
แม่นเนาะอีหล่ะ จักปีรู้บ่ว่าเขาจักปี
รุ่นน้อง รุ่นน้องก็พอดีแหละ เพิ่นก็
อืมบ่รู้
อายุ10 ปี แต่ว่าเพิ่นก็น้อย
แม่นอันนั้นหม้อง 7-8ปีน่ะรุดหลายก็ลำปีเนาะ
เป็นหมู่กัน <chuckles> นำกัน
เออๆสู้เด้อเด้อ
เนาะ พ่อบ่ได้มาตัดต้นมันนำเขาเจ้าบ่ หือ บ่ได้มา
อืม
บ่ได้มา
บ่ได้มาอั่น ขอดมันอั่น
ไม่ต้อง
เก็บมันนำเขาเจ้าอีก ย้านว่ามาขอดเฮ็ดเวียกอยู่พี้
ก็เว้าง่ายๆคือพ่อเจ้านี่เฮ็ดแต่เวียกอยู่ในเรือนนำชานบ่ล่ะบ่ได้ออกไปเฮ็ดเวียกข้างนอกบ่
บ่
โอ
ช่วยแม่ตู้เนาะ
้เออๆๆ
โดย
ย้านว่ามาเก็บมันนำเขาเจ้า วันละแสน
ยามเพิ่นเก็บอยู่แต่ว่าเขาเจ้าเว้าใส่มื้อวานนี้ว่า อั่น บ่สมมันกับมื้อละแสนแลเขาเจ้าก็ไล่ออกแล้วพ่อเราก็ออก
เอ้าเป็นจั่งใด
อืม
พ่อเจ้าเฮ็ดงานบ่เต็มที่หรือว่าแนวใด
แบบมันเขาเจ้าลักแลไปตู้ใส่พ่อ
โอ้
อืม
พ่อเจ้ากลมาเขา
โดย
บัดนี้แหละของมันบ่เห็นมัน
โดย
เอาพ่อเจ้าแบบอยู่นอนบ่อนชวนมันได้บ่
แบบเลานอนอยู่ลุ่มแลเลาบอกว่าให้เขาเจ้าให้ อั่น ซุมเราเบิ่งให้ แล้วบัดนี้บ่เห็นคนแลก็เลยบ่ได้ไล่ให้
อืม
อืม
แล้วบ่เห็นนั่นน่ะกระสอบมันหรือว่าแนวใดล่ะ
บ่เห็นคนเห็นแต่ไฟโคม
อืมแต่
เห็นแต่ไผโคมคนมาลักบ่
คนมาลักกระสอบมัน
โดย
แล้วให้ตู้ใส่ว่าพ่อเจ้าเป็นคนลัก
โดย
อืมเพิ่นก็เลยไล่ออก
อืม
โดย
เอ้าจ้ะ แต่บ่ได้เอาไว้ล่ะ
บ่
อืม
แบบคล้ายๆแบบเขาเจ้า อั่น จ้างพ่อเจ้ามาเผาบ่ มาพัน
บ่แม่นแบบใดซะอีหล่ะยังบ่เข้าใจอยู่นี่
แบบให้เบิ่งให้หั้นนะ
โอ้แบบว่าผากมันเด้อเด้อ
โดย
ซ่อมเบิ่งให้เด้อจั่งซี้บ่อีหล่ะ
โดย
อื
อืม กลางคืนบ่
ม
โดย
อืม
ก็เว้าง่ายๆแบบใกล้กับพ่อเจ้านอนบ่ล่ะ
เพิ่นก็เลยผากว่า
เออแม่นๆๆ
เนาะ ผากแหละ ถ้าว่ามีคนมา
เรือนใกล้กัน
เออ
ต่อกันเลย
อืม
ๆโอ้ บัดนี้แหละเจ้าของมันแหละมาเบิ่งมัน
โดย
แล้วบ่เห็นมันแบบนี้บ่เลยล่ะ
โดย
เออ
แบบเพิ่นมาขุดแล้วมันมีแต่มันหัวน้อยแล้วเพิ่นฮ้าย
อืม
เอ้า แต่ว่าเห็นบ่บ่อนเขาก้นนี่ล่ะ
เห็นอยู่
อืม
แบบนี้ก็เป็นเนาะ <chuckles>
อืมบอกให้ทางพ่อน้องเพิ่นเฝ้าบัดหัวมันบ่เห็นบัดเพิ่นก็ตู้ใส่พ่อเจ้าว่าเป็นลัก
โดย
อื
อืม
มอืมๆแต่ว่าพ่อเจ้าบ่ได้เอาเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
อืมเอ้ายาเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจับคนร้ายได้ดอกเนาะอีกบ่นานถ้าว่าเคยมาเอาแล้วอาจสิมาเอาอีก <laughs> แต่อีหล่าก็เชื่อมั่นว่าพ่อบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
อืมอืมๆๆอ่ะจั่งใดก็สู้ต่อเด้อล่ะเด้อเป็นกำลังใจให้สู้การร่ำการเรียนถือว่าเราอาศัยอยู่กับแม่ย่ามีเวียกมีงานก็ช่วยเพิ่นเฮ็ดไปเพิ่นก็เฒ่าแล้วเด้อ
อืม
โดย
เอ
<chuckles>
อตัวใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปคือว่าแหละตัวใดมันหนักก็เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ดเราก็ได้
แนวใดสิ่งที่เบาๆเราก็ช่วยเพิ่นเนาะ
อะ แม่น แม่น
โดย
ล้างถ้วยบ่
แม่น กวาดเรือนเนาะ
แม่นเสื้อผ้าแนวเราซักได้พอซักได้เราก็ซัก
อืมอืม
เพราะว่าแม่ตู้เราก็บ่ค่อยเนาะ
แม่น
ช่วย
ถือว่าน้ำนี่ยังมีหลายเนาะอีหล่ะ
โดย
อืม
อืมเพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้สอบเนาะ
โดย
เออๆบัดนี้มาถามเด้อมาลมเพิ่นเนาะ
อืม อืม
เอออีหล่ะ
อ้าวข้าวต้มขนมน้องล่ะ
ยาย
อืมต้มขนม
<chuckles>
ทางแม่บัวเด้อจื้อไว้เด้อจื้อบ่
โดย
ก็ถามสาวนวลว่าไผว่าโอ้ยแม่บัว
อืม เพิ่นบ่จื่อเนาะ
แม่นเพราะว่าทางสาวบัวบ่ได้ค่อยมาพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม แม่น มาเจอเพิ่นนี้ครั้งที่สอง
อืมแม่นๆอ่ะจั่งใดอีหล่ะสำหรับคลิปนี้สิลาไปก่อนเด้อไว้มีโอกาสบัดหน้าสิมายามเด้อดินอีกเจ้าเด้อ
โดย โดย
จั่งใดก็สวัสดีล่ะ
สบายด
สบายดีน้องหล่ะสบายด
ี
โดี
เนาะมาเพิ่นอยู่พี่แหละ
ยสวัสดี โดยเพื่อนพี่น้องเนาะก็มาบังเอิญเห็นน้องเพิ่นน้องดินว่าพี่ของเพิ่นเนาะเลยเห็นเลยถามไทยพี่น้องทางน้องเพิ่นก็คุยเก่งเว้าเก่งอยู่พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยจังไดคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุขคนอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางน้องน้อยเพิ่นแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคำภาพแม่เนาะอยู่น้ำพออยู่กับย่าพ่อพี่น้องเอ้ยดินดอนตอนเนี้ยก็ยังบ่มีเนาะเป็นของตัวเองอ่ะจังไดคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดี